Perfectionist คือคนที่อยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด ถูกต้องที่สุด ไม่ใช่เพราะอยากโชว์เหนือใครแต่ เพราะในใจลึกๆ เขาเชื่อว่าความสมบูรณ์แบบคือคำตอบของความปลอดภัย การยอมรับและความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้ต้องการมากไปกว่าความรู้สึกว่า เราทำได้ดีพอแล้ว แต่ปัญหาคือสำหรับ perfectionist คำว่า ดีพอ ไม่เคยมีอยู่จริง คนประเภทนี้มักโดนมองในแง่ลบถูกกล่าวหาว่าเรื่องมาก ช้า คิดเยอะเกินเบอร์ หรือทำงานกับคนอื่นยาก เพราะพยายามจะควบคุมทุกรายละเอียด แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งเขาคือคนที่ใส่ใจในรายละเอียดแบบนี้แหละที่ทำให้หลายสิ่งงดงามเป็นระบบและยกระดับ มาตรฐานของโลกใบนี้ ตั้งแต่แบรนด์หรูระดับโลกไปจนถึงงานศิลปะเพลง หรือแม้แต่งานวิจัยที่เปลี่ยนชีวิตคน perfectionist ก็เหมือนกับใบมีดคมถ้าใช้ผิดวิธีก็บาดตัวเอง แต่ถ้าใช้เป็นมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เฉียบคม และทรงพลัง ความฉลาดในการใช้ความเนียบ สิ่งที่ perfectionist ต้องฝึกคือการแยกแยะให้ออกว่าอะไรต้องเนียบ และอะไรแค่ดีพอ ก็เดินหน้าได้ เช่นถ้าเราเป็นศิลปินงานจิตรกรรม ที่วาดด้วยมือทุกเส้นอาจต้องละเอียดและใส่ใจทุกจุด แต่ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องส่งโปรเจกต์ให้ทันเวลาการรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อนส่งอาจทำให้ทุกคนเสียโอกาส ความเนียบจึงไม่ใช่ศัตรูแต่มันต้องถูกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม การปรับ mindset เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองจาก perfectionist ไปเป็นคนปล่อยวาง เพราะนั่นไม่ใช่ธรรมชาติของเรา แต่เราสามารถเป็น perfectionist ที่ไม่หลงติดอยู่กับความสมบูรณ์แบบจอมปลอม เราสามารถปรับความคาดหวังของตัวเองจากความสมบูรณ์แบบ 100%มาเป็นความตั้งใจเต็มที่ในบริบทที่เหมาะสม ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนการแต่งตัวไปงานแต่ละประเภทถ้าคุณไปเดินแบบบนเวทีแฟชั่นระดับโลก รายละเอียดของลุคต้องเนียบตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ถ้าคุณไปเดินเล่นในสวนสาธารณะคุณไม่จำเป็นต้องรีดจีบกางเกง ให้เนียบจนมือโดนจีบกางเกงแล้วบาดเลือดไหล การรู้จักลดเกณฑ์ความเนียบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ไม่ใช่การลดมาตรฐานแต่คือความฉลาด ในการรักษาพลังงานของตัวเอง อาการหยุดนิ่ง เพราะต้องการสมบูรณ์แบบ perfectionist ยังมีจุดที่น่ากลัวอีกอย่างคือการไม่ยอมเริ่มต้น เพราะกลัวว่าสิ่งที่ออกมาจะยังไม่ดีพอ บางคนเลยดองโปรเจกต์ไว้เป็นปี เขียนต้นฉบับค้างไว้ครึ่งเดียวอัดเสียงเอาไว้แต่ไม่กล้าอัปโหลด บางคนซ้อมพูดทุกวันแต่ไม่เคยไลฟ์เลยสักครั้ง เพราะกลัวจะไม่ perfect ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่า paralysis by perfection คือหยุดนิ่ง เพราะต้องการสมบูรณ์แบบ ทางออกคือต้องเปลี่ยน mindset จากต้องออกมา perfect เป็นต้องเริ่มต้นก่อนแล้วค่อยพัฒนา คิดซะว่าเหมือนเราปลูกต้นไม้ ต้นไม้ไม่ได้สูงใหญ่ในวันเดียว แต่มันจะไม่โตเลย ถ้าเราไม่ลงมือปลูก การโฟกัสที่ผิดจุด อีกอย่างที่ perfectionist ต้องระวังคือการโฟกัสที่จุดผิดๆ เช่น ใช้เวลา 3 ชั่วโมงเลือกฟอนต์สำหรับพรีเซนต์แต่ยังไม่ได้สรุปเนื้อหาหลัก เพราะรู้สึกว่าฟอนต์ต้องสมบูรณ์แบบก่อน แบบนี้ไม่ใช่ความตั้งใจแต่มันคือการหนีปัญหาหลัก แล้วไปหมกมุ่นกับรายละเอียดปลีกย่อย การโฟกัสที่ถูกจุดจะทำให้เรารอดพ้นจากกับดัก perfection การเป็น perfectionist เวอร์ชันที่พัฒนาแล้ว จึงไม่ใช่การล้มเลิกความละเอียดของตัวเองแต่คือการใช้มันอย่างฉลาด รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้อาวุธอันไหน ในการลงมือทำอะไรสักอย่าง ถ้าเปรียบกับช่างไม้เขาจะรู้ว่าเขาจะใช้ฟันเลื่อยเมื่อไหร่ใช้มีดเล็กตอนไหน หรือแค่ต้องหยิบปากกาขึ้นมาวาดแบบให้งานลื่นไหล ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่ศัตรูแต่คือเครื่องมือ และถ้าเราใช้มันเป็นมันจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนผลงานของเราสร้างงาน ให้เป็นที่จดจำสร้างแบรนด์ที่คนเชื่อใจ และสร้างชีวิตที่เราภูมิใจในแบบของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเลิกเป็น perfectionist แต่เราเลือกได้ว่าจะเป็น perfectionist ที่ใช้พลังของตัวเองในทางที่ดีเป็นเวอร์ชันที่เข้าใจตัวเองไม่ใช่เวอร์ชันที่หลอกตัวเองว่าเนี้ยบเท่ากับสำเร็จ เราเลือกได้ว่าจะเดินไปด้วยความใส่ใจ โดยไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีวันมาถึง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำยังไม่ดีพอ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ แต่ขอให้คุณลองเชื่ออีกมุมหนึ่งดูว่า บางทีความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละคือสิ่งที่คนอื่นต้องการจากคุณเพราะมันจริงมันจริงใจ และมันเริ่มต้นได้เลย รากเหง้าของความเป็น perfectionist การเป็น perfectionist ไม่ใช่แค่เรื่องนิสัย แต่มันฝังอยู่ในวิธีคิดวิธีมองโลก และวิธีที่เรารับรู้ตัวเองต่อคุณค่า บางคนโตมากับความคาดหวังสูงจากครอบครัว บางคนเคยผิดพลาดในอดีตจนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก บางคนถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นมาตลอด จนหล่อหลอมความคิดว่า ถ้าทำไม่ดีที่สุดก็เท่ากับล้มเหลวเลย ความกลัวความผิดพลาดจึงกลายเป็นแรงผลักที่คอยบอกว่า เรายังไม่ดีพอ เราต้องดีกว่านี้เราต้องเก่งขึ้นต้องเนียบขึ้นกว่านี้ ถึงจะกล้าเดินออกไปสู่โลกภายนอก บางที perfectionist ไม่ใช่คนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปแต่คือคนที่กลัวจะโดนปฏิเสธต่างหาก perfectionist ในสถานการณ์การทำงาน ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราอาจยึดติดกับการออกสินค้าใหม่ ที่ต้องสมบูรณ์ที่สุดก่อนเปิดตัวใช้เวลานานจนคู่แข่งแซงหน้าหรือเรามัวแต่ปรับเว็บไซต์ปรับคำโปรยปรับโพสต์ให้สวยงามจนลืมไปว่าสิ่งสำคัญกว่าคือ ลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรตอนนี้ ความเนียบอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการทดลองเรียนรู้หรือขยับขยายเร็วกว่าคนอื่น ถ้าเราเป็นพนักงานประจำเราอาจใช้เวลาทำสไลด์ present จนดึกทุกคืน เพราะกลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบพอสำหรับหัวหน้า แล้วพอถึงวันประชุมจริงกลับพูดไม่ทัน present ไม่จบเพราะใช้เวลาคิดเรื่องรูปแบบมากกว่าการฝึกพูดจริง หรือบางคนกลัวจะเสนอไอเดียในที่ประชุม เพราะยังไม่มั่นใจว่าไอเดียตัวเองดีพอน่าอายไหม ถ้าคนอื่นไม่เห็นด้วย ทั้งที่บางทีความคิดที่ไม่สมบูรณ์แบบวันนี้อาจกลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนทั้งทีมในอนาคตก็ได้ แม้แต่ในระดับ senior ที่มีประสบการณ์มากแล้ว perfectionist ก็ยังตามหลอกหลอนได้ บางคนไม่กล้าปล่อยงานให้รุ่นน้องทำ เพราะกลัวว่าคุณภาพจะไม่ดีเท่าที่ตัวเองทำ ทำให้สุดท้ายตัวเองกลายเป็นคอขวดของทั้งทีม หรือพอมีลูกน้องเสนอแผนงานใหม่ ก็จี้รายละเอียดจนทีมหมดแรงสุดท้ายคนก็ไม่กล้าคิดนอกกรอบเพราะกลัวโดนตัดตอนตลอดเวลา ศักยภาพของ perfectionist ที่พัฒนาแล้ว ในทางกลับกันถ้า perfectionist กล้าก้าวไปสู่เวอร์ชันที่พัฒนาแล้ว เขาจะกลายเป็นคนที่ทรงพลังมาก เพราะเขามีสายตาที่เฉียบคมในการมองเห็นความไม่สมบูรณ์แบบก่อนใครสามารถใช้จุดนั้นสร้างจุดแข็งแทนการตัดสิน เขาจะเป็นคนที่กล้าปล่อยให้คนอื่นลองผิดลองถูก โดยคอยโค้ชอยู่ข้างๆมากกว่าคอยควบคุมแบบทุกเม็ด เขาจะรู้ว่างานบางอย่างต้องส่งทันเวลา ดีกว่าส่งช้าแต่สมบูรณ์แบบ เขาจะเข้าใจว่าสุดยอดนักสร้างแบรนด์ระดับโลกไม่ได้เริ่มจากความเนียบที่สุดถูกต้องที่สุด แต่เริ่มจากความกล้าลองกล้าผิดกล้าเปลี่ยนและกล้าพัฒนา เขาจะเลือกใช้ความเนียบอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่ใช้เพื่อปลอบใจตัวเองว่ายังดีไม่พอ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลง ลองนึกภาพพนักงานรุ่นใหม่ที่เป็น perfectionist ถ้าคนคนนั้นได้รับคำแนะนำที่ดีว่างานไม่ต้องสมบูรณ์แต่ต้องใช้ได้จริง และเขาเริ่มฝึกทำเวอร์ชันแรกที่ยังไม่เนียบแต่ส่งทัน deadline แล้วค่อยเอา feedback มาปรับเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ต่อไปเรื่อยๆ เขาจะไม่ใช่แค่พนักงานที่ทำงานละเอียดแต่เป็นนักเรียนรู้ที่เติบโตเร็วและสร้าง Impact จริง หรือถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เคยจมอยู่กับความเนียบทุกจุดจนลืมฟังเสียงลูกค้าแต่พอเขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองว่าการฟัง feedback นั่นเป็นสิ่งสำคัญกว่าการเดาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เขาจะเริ่มเห็นความสำคัญของการเปิดตัวสินค้าแม้ยังไม่สมบูรณ์ และพร้อมพัฒนาไปกับลูกค้าแบบเรียลไทม์ซึ่งจะสร้างความผูกพันและความเชื่อใจได้มากกว่าความเนียบที่นิ่งเฉย Perfectionist เวอร์ชันที่ดีขึ้นคือคนที่ใช้ความละเอียดของตัวเองเป็นพลังไม่ใช่พันธนาการคนที่เข้าใจว่ามาตรฐานสูงไม่ได้แปลว่า เราต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คนที่เลิกหลอกตัวเองว่าความสมบูรณ์แบบจะปกป้องเราจากคำวิจารณ์ และเริ่มเข้าใจว่าสิ่งเดียวที่ปกป้องเราได้คือความจริงใจ และความตั้งใจเต็มที่ เขาคือคนที่กล้าเดินออกจาก comfort zone ที่เคยเรียกว่าความสมบูรณ์แบบแล้ว ไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าการเรียนรู้การลองผิดลองถูกการเติบโตและการเป็นมนุษย์ เพราะสุดท้ายแล้วโลกนี้ไม่ได้ต้องการงานที่สมบูรณ์แบบแต่อยากได้งานที่มีคุณภาพจริงมีความจริงใจ และมีพลังจากคนที่อยู่เบื้องหลังมัน ข้อความสำหรับ perfectionist และถ้าคุณคือ perfectionist ที่กำลังฟังบทความนี้อยู่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความเนียบของคุณไม่ใช่จุดอ่อน ถ้าคุณใช้มันอย่างรู้เท่าทันมันคือพลังที่พาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิด ขอแค่คุณยอมเริ่มต้นแม้ในวันที่มันยังไม่สมบูรณ์ ขอแค่คุณให้พื้นที่กับความไม่เนียบบ้าง เพื่อที่หัวใจของคุณจะได้มีที่ว่างพอสำหรับการเติบโต เทคนิคปฏิบัติจริงสำหรับ perfectionist ยุคใหม่ ลองใช้กฎ 80-20 กับชีวิตประจำวันดู ถ้าสิ่งนั้นสำคัญต่อชีวิตการงาน หรือความสุขของคุณให้ความเนียบไป 80% แต่ถ้าเป็นเรื่องรองๆ ให้แค่ 20%ก็พอ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็น content creator สคริปต์วิดีโอให้ความสำคัญ 80%ส่วนภาพปกให้ 20%เพราะคนดูคอนเทนต์เพื่อเนื้อหาไม่ใช่ความสวยงามของรูปปก หรือถ้าคุณเป็นพนักงานการเตรียมงาน present สำหรับลูกค้าให้ความสำคัญ 80%แต่การจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อยให้ 20%ก็พอ หรือลองใช้เทคนิค Time Boxing แต่แบบ perfectionist คือกำหนดเวลาสำหรับแต่ละงานแล้ว พอหมดเวลาต้องส่งไม่ว่าจะเสร็จ 70%หรือ 90%ก็ตาม แล้วค่อยกลับมาปรับปรุงในรอบต่อไป วิธีนี้จะช่วยให้คุณหลุดจากกับดักการทำงานชิ้นเดียวจนหมดแรง สำหรับคนที่ชอบ overthink ก่อนเริ่มงานให้ใช้เทคนิค Done is better than perfect โดยตั้งเป้าว่าเวอร์ชั่นแรกผลงานออกมาแย่ได้ เป้าหมายคือให้มีงาน draft แรกออกมาก่อน ไม่ใช่ให้มันดี เพราะถ้ามีงานออกมาแล้วปรับได้ แต่ถ้าไม่มี draft แรกออกมาเลยปรับไม่ได้ อีกเทคนิคที่ใช้ได้จริงคือการฝึกส่งงานแบบไม่สมบูรณ์แบบ เริ่มจากงานเล็กๆก่อน เช่น ส่งข้อความในไลน์โดยไม่ต้องอ่านซ้ำหรือโพสต์รูปโดยไม่ต้องแต่งมาก หรือตอบเมลโดยไม่ต้องใช้คำสุภาพจนเกินไป แล้วค่อยๆ ขยายไปเรื่องใหญ่ขึ้น หรือลองใช้วิธีเขียน list ว่าสิ่งนี้ต้องมีอะไรบ้างถึงจะพอใช้ได้แบบไม่ต้องเนียบ เช่น Presentation ต้องมีเนื้อหาหลัก3ประเด็นมี Opening และ Closing ที่ชัดเจน และฝึกพูดมาแล้วหนึ่งครั้ง ถ้าครบ 3 ข้อนี้แล้วก็ส่งงานได้ สำหรับคนที่เป็น perfectionist ในยุคดิจิตอลให้ใช้เทคนิค Version Control เหมือนโปรแกรมเมอร์ คือทำเวอร์ชัน1.0 ให้เสร็จก่อนแล้ว ค่อยปรับเวอร์ชันเป็น 1.1 1.2 2.0 ไปเรื่อยๆ วิธีนี้จะช่วยให้คุณมี mindset ว่าทุกอย่างปรับปรุงได้ตลอด ไม่ต้อง perfect ตั้งแต่ครั้งแรก มีเพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็น graphic designer เขาเคยใช้เวลา 3 วันทำโลโก้ชิ้นเดียว เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอปรับสีปรับฟอนต์ปรับขนาดไปมา จนลูกค้าโทรมาถามว่าทำไมยังไม่ส่งงาน แต่พอเขาเปลี่ยนวิธี เริ่มทำหลายเวอร์ชันในเวลาเดียวกันแล้ว ให้ลูกค้าเลือกแทนที่จะทำแค่ชิ้นเดียวให้ perfect ปรากฏว่าลูกค้าชอบมากกว่าเดิม เพราะได้เห็นทางเลือกและเขาทำงานเสร็จเร็วขึ้น 70%อีกคนที่น่าสนใจคือยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ผมติดตาม เขาเล่าว่าเคยเก็บคลิปไว้ในคอมมากกว่า 50 คลิปไม่เคยลงสักอัน เพราะกลัวว่าจะไม่ดีพอจนกระทั่งเขาตัดสินใจลงคลิปแรกที่ยอมรับว่าไม่ดี แต่พอลงไปแล้วกลับได้feedback ที่เป็นประโยชน์จากคนดู ทำให้คลิปถัดไปดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขามี subscriber มากกว่าแสนคนและบอกว่า คลิปแรกที่ไม่ดีนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนชีวิต หรือเรื่องของสตาร์ทอัพที่ผมรู้จักพวกเขาใช้เวลา 8 เดือนพัฒนาแอป ให้สมบูรณ์แบบก่อนเปิดตัว แต่พอเปิดตัวไปกลับพบว่าผู้ใช้ต้องการฟีเจอร์ที่ไม่เคยคิดมาก่อน และบางฟีเจอร์ที่คิดว่าสำคัญกลับไม่มีใครใช้ ตอนนี้พวกเขาเปลี่ยนวิธีเปิด Beta Version แล้วปรับตาม feedback ผลคือ User Engagement สูงขึ้น 3 เท่า Perfectionist ในแต่ละอาชีพใช้ยังไงให้เป็นพลัง สำหรับ Content Creator และ Influencer ความเนียบจะเป็นประโยชน์ในการคัดเลือกเนื้อหาที่มีคุณภาพ แต่อย่าให้มันขัดขวางการโพสต์บ่อยๆ ให้ใช้กฎ 70-30 คือ 70%โพสต์แบบง่ายๆ ทันสมัย 30%โพสต์แบบใส่ใจจริงจัง สำหรับนักการตลาดและเซลล์ความเนียบช่วยในการดูแล brand image แต่อย่าให้มันทำให้แคมเปญออกช้า ให้ทำ2เวอร์ชันแล้ว ให้ตลาดเลือกเอง สำหรับครูและโค้ช perfectionist จะทำให้เนื้อหาที่สอนมีคุณภาพ แต่อย่าลืมว่าการสอนที่ดีที่สุดคือการให้นักเรียนได้ลองผิดลองถูก ดังนั้นอย่าเตรียมตัวมากเกินไปจนนักเรียนไม่ได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด สำหรับคนทำธุรกิจและ entrepreneur perfectionist ช่วยรักษาคุณภาพสินค้า แต่อย่าให้มันทำให้ business scale ใหญ่เกินไป ใช้หลักขั้นต่ำที่เริ่มต้น run งานได้ เริ่มด้วยสิ่งที่ work แล้วพัฒนาตาม feedback สำหรับนักออกแบบและครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์คือจุดแข็ง แต่อย่าลืมว่าคิดสร้างสรรค์ต้องการอิสรภาพ ดังนั้นให้เวลาตัวเองทำงานแบบไม่เนียบบ้างเพื่อหาไอเดียใหม่ๆ สิ่งที่คนไม่รู้เรื่อง perfectionist คือพวกเขามักเป็นบุคคลที่มีความอ่อนไหวสูง คือรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ดี เลยกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำจะไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่น หรือทำให้คนอื่นผิดหวัง อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ perfectionist ส่วนใหญ่ มีอาการหลอกตัวเองคือรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเท่าที่คนอื่นคิดเลย ต้องทำทุกอย่างให้ perfect เพื่อไม่ให้คนอื่นจับได้ว่า เราจริงๆ แล้วไม่เก่ง และที่สำคัญที่สุด perfectionist มักเป็นคนที่เคยโดนการวิจารณ์ หรือการเปรียบเทียบตอนเด็กเลยเติบโตมาด้วยความเชื่อว่า ถ้าเราไม่ดีที่สุด เราก็ไม่มีค่า ซึ่งความเชื่อนี้ไม่จริงแต่มันฝังลึกมาตั้งแต่เด็ก วิธีรับมือคือต้องเริ่มเข้าใจว่าความเนียบไม่ได้ทำให้เราปลอดภัย จากการวิจารณ์ เพราะคนจะวิจารณ์อยู่แล้ว แต่ความจริงใจและการตั้งใจเต็มที่ต่างหากที่ทำให้คนอื่นเข้าใจและอภัยให้เราได้ และอย่าลืมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้สังเกตรายละเอียดเท่าที่เราคิดพวกเขาจะจำได้แค่ว่า เราทำให้พวกเขารู้สึกยังไงไม่ใช่ว่าเราผิดไปจุดไหน อีกอย่างที่ perfectionist ต้องระวังคือการโฟกัสที่จุดผิดๆ เช่น ใช้เวลา 3 ชั่วโมงเลือกฟอนต์สำหรับ present แต่ยังไม่ได้สรุปเนื้อหาหลัก เพราะรู้สึกว่าฟอนต์ต้องสมบูรณ์แบบก่อน แบบนี้ไม่ใช่ความตั้งใจแต่มันคือการหนีปัญหาหลักแล้วไปหมกมุ่นกับรายละเอียด การโฟกัสที่ถูกจุดจะทำให้เรารอดพ้นจากกับดัก perfection การเป็น perfectionist ที่เวอร์ชั่นพัฒนาแล้ว จึงไม่ใช่การล้มเลิกความละเอียดของตัวเอง แต่คือการใช้มันอย่างฉลาด รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องใช้ฟันเลื่อย เมื่อไหร่ใช้มีดเล็ก เมื่อไหร่ต้องหยิบปากกาขึ้นมาเขียนให้ลื่นไหลแทนที่จะลบแล้วลบอีก ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่ศัตรูแต่คือเครื่องมือ และถ้าเราใช้มันเป็นมันจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อน ที่ทำให้เราสร้างงานที่คนจำได้ สร้างแบรนด์ที่คนเชื่อใจและสร้างชีวิตที่เราภูมิใจในแบบของตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องเลิกเป็น perfectionist แต่เราเลือกได้ว่าจะเป็น perfectionist ที่ใช้พลังของตัวเองในทางที่ดี เป็นเวอร์ชั่นที่เข้าใจตัวเอง ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่หลอกตัวเอง ว่าเนี้ยบเท่ากับสำเร็จ เราเลือกได้ว่าจะเดินไปด้วยความใส่ใจ โดยไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีวันมาถึง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำยังไม่ดีพอให้รู้ไว้เลยว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแบบนี้ แต่ขอให้คุณลองเชื่ออีกมุมหนึ่งดูว่าบางทีความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ คือสิ่งที่คนอื่นต้องการจากคุณ เพราะมันจริงมันจริงใจ และมันเริ่มต้นได้เลย การเป็น perfectionist ไม่ใช่แค่เรื่องนิสัย แต่มันฝังอยู่ในวิธีคิดวิธีมองโลก และวิธีที่เรารับรู้ตัวเองต่อคุณค่า บางคนโตมากับความคาดหวังสูงจากครอบครัว บางคนเคยผิดพลาดในอดีตจนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก บางคนถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นมาตลอดจนหล่อหลอมความคิดว่า ถ้าทำไม่ดีที่สุดก็เท่ากับล้มเหลวเลย ความกลัวความผิดพลาดจึงกลายเป็นแรงผลักที่คอยบอกว่า เรายังไม่ดีพอ เราต้องดีกว่านี้ต้องเก่งขึ้นต้องเนียบขึ้น ถึงจะกล้าเดินออกไปสู่โลกภายนอก บางที perfectionist ไม่ใช่คนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไปแต่คือคนที่กลัวจะโดนปฏิเสธต่างหาก จริงๆ แล้วยุคนี้ perfectionist มีเยอะขึ้นกว่าเดิม เพราะโซเชียลมีเดียทำให้เราเปรียบเทียบกันง่ายขึ้น เราเห็นคนอื่นโพสต์แต่เรื่องราวดีๆของชีวิต แต่เราดันเอาชีวิตจริงของเราไปเปรียบเทียบ ในใจเลยรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอไม่ดีพอ ทุกอย่างต้องเนียบก่อนถึงจะได้โพสต์โชว์หรือเริ่มต้นอะไร ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นกันทุกวันคือคนที่ถ่ายรูปไปงานแต่งเพื่อน ใช้ฟิลเตอร์กับโปรแกรมแต่งภาพจนเพื่อนคนอื่นโพสต์หมดแล้ว เขายังแต่งรูปอยู่ หรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ผลัดวันประกันพรุ่งในการเปิดตัวธุรกิจเพราะรู้สึกว่าโลโก้ยังไม่สวยพอ เว็บไซต์ยังไม่ perfect สินค้ายังไม่พร้อม 100%ในขณะที่คู่แข่งที่เริ่มแบบไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกค้ากลับประสบความสำเร็จไปก่อน ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราอาจยึดติดกับการออกสินค้าใหม่ ที่ต้องสมบูรณ์ที่สุดก่อนเปิดตัว ใช้เวลานานจนคู่แข่งแซงหน้าหรือเรามัวแต่ปรับเว็บไซต์ปรับคำโปรยปรับโพสต์ให้สวยงาม จนลืมไปว่าสิ่งสำคัญกว่าคือลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรตอนนี้ ความเนียบอาจทำให้เราพลาดโอกาสในการทดลองเรียนรู้หรือขยับขยายเร็วกว่าคนอื่น ถ้าเราเป็นพนักงานประจำเราอาจใช้เวลาทำสไลด์ present จนดึกทุกคืน เพราะกลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบพอสำหรับหัวหน้า แล้วพอถึงวันประชุมจริงกลับพูดไม่ทันหมด เพราะใช้เวลาคิดเรื่องรูปแบบมากกว่าการฝึกพูดจริง หรือบางคนกลัวจะเสนอไอเดียในที่ประชุม เพราะยังไม่มั่นใจว่าไอเดียตัวเองดีพอน่าอายไหม ถ้าคนอื่นไม่เห็นด้วย ทั้งที่บางทีความคิดที่ไม่สมบูรณ์แบบวันนี้อาจกลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนทั้งทีมในอนาคตก็ได้ แม้แต่ในระดับ senior ที่มีประสบการณ์มากแล้ว perfectionist ก็ยังตามหลอกได้บางคน ไม่กล้าปล่อยงานให้รุ่นน้องทำ เพราะกลัวว่าคุณภาพจะไม่เท่า ทำให้สุดท้ายตัวเองกลายเป็นคอขวดของทั้งทีม หรือพอมีลูกน้องเสนอแผนงานใหม่ ก็จี้รายละเอียดจนทีมหมดแรงสุดท้ายคนก็ไม่กล้าคิดนอกกรอบเพราะกลัวโดนตัดตอนตลอดเวลา ในทางกลับกันถ้า perfectionist กล้าก้าวไปสู่เวอร์ชั่นที่พัฒนาแล้ว เขาจะกลายเป็นคนที่ทรงพลังมาก เพราะเขามีสายตาที่เฉียบคมในการมองเห็นความไม่สมบูรณ์แบบก่อนใครสามารถใช้จุดนั้นสร้างจุดแข็งแทนการตัดสิน เขาจะเป็นคนที่กล้าปล่อยให้คนอื่นลองผิดลองถูก โดยคอยโค้ชอยู่ข้างๆมากกว่าคอยควบคุมแบบทุกเม็ด เขาจะรู้ว่างานบางอย่างต้องส่งทันเวลาดีกว่าส่งช้าแต่สมบูรณ์แบบ เขาจะเข้าใจว่าสุดยอดนักสร้างแบรนด์ระดับโลกไม่ได้เริ่มจากความเนียบ แต่เริ่มจากความกล้าลองกล้าผิดกล้าเปลี่ยนและกล้าพัฒนา เขาจะเลือกใช้ความเนียบอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่ใช้เพื่อปลอบใจตัวเองว่ายังดีไม่พอ ลองนึกภาพพนักงานรุ่นใหม่ที่เป็น perfectionist ถ้าคนคนนั้นได้รับคำแนะนำที่ดี ว่างานไม่ต้องสมบูรณ์แต่ต้องใช้ได้จริง และเขาเริ่มฝึกทำเวอร์ชันแรกที่ยังไม่เนียบแต่ส่งทันตามกำหนดแล้วค่อยเอา feedback มาปรับเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 ต่อไปเรื่อยๆ เขาจะไม่ใช่แค่พนักงานที่ทำงานละเอียดแต่เป็นนักเรียนรู้ที่เติบโตเร็วและสร้าง Impact จริง หรือถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์ที่เคยจมอยู่กับความเนียบทุกจุดจนลืมฟังเสียงลูกค้าแต่พอเขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองว่าการฟัง feedback สำคัญกว่าการเดาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เขาจะเริ่มเห็นความสำคัญของการเปิดตัวสินค้าแม้ยังไม่สมบูรณ์ และพร้อมพัฒนาไปกับลูกค้าแบบเรียลไทม์ซึ่งจะสร้างความผูกพันและความเชื่อใจได้มากกว่าความเนียบที่นิ่งเฉย Perfectionist Version ที่ดีขึ้นคือคนที่ใช้ความละเอียดของตัวเองเป็นพลังไม่ใช่พันธนาการ คนที่เข้าใจว่ามาตรฐานสูงไม่ได้แปลว่า เราต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คนที่เลิกหลอกตัวเองว่าความสมบูรณ์แบบจะปกป้องเราจากคำวิจารณ์ และเริ่มเข้าใจว่าสิ่งเดียวที่ปกป้องเราได้ คือความจริงใจและความตั้งใจเต็มที่ เขาคือคนที่กล้าเดินออกจาก comfort zone ที่เคยเรียกว่าความสมบูรณ์แบบ แล้วไปอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าการเรียนรู้การลองผิดลองถูกการเติบโตและการเป็นมนุษย์ เพราะสุดท้ายแล้วโลกนี้ไม่ได้ต้องการงานที่สมบูรณ์แบบ แต่อยากได้งานที่มีคุณภาพจริงมีความจริงใจ และมีพลังจากคนที่อยู่เบื้องหลังมัน และถ้าคุณคือ perfectionist ที่กำลังฟังบทความนี้อยู่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าความเนียบของคุณไม่ใช่จุดอ่อน ถ้าคุณใช้มันอย่างรู้เท่าทันมันคือพลังที่พาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิด ขอแค่คุณยอมเริ่มต้นแม้ในวันที่มันยังไม่สมบูรณ์ ขอแค่คุณให้พื้นที่กับความไม่เนียบบ้าง เพื่อที่หัวใจของคุณจะได้มีที่ว่างพอสำหรับการเติบโต หากคลิปนี้มีอะไรที่ได้ทัดใจคุณบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ค่อยๆเดินไปด้วยกันในจังหวะของเรา ไม่เร่งไม่หยุด แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ